หนึ่งเรื่องเลยที่ทุกคนชอบถามถึงก็คือวิธีการแช่กางเกงยีน แช่น้ำเย็นได้หรือเปล่าน้ำก๊อก
อืมใช่แตกต่าง
หรือว่าใช่หรือว่าควรจะซักหรือว่าควรจะไง
อืม อืม
ก่อนที่เขาจะเริ่มทอเนี่ยผ้าพวกนี้เขาต้องโรยแป้งเข้าไปเพราะว่า
อ๋อ
ป้องกันการที่เวลามันเสียดสีกันแล้วมันจะได้ไม่ขาด
อืม
ฉะนั้น
เนี่ยแหละคนถาม
การแช่เนี่ยครับคือการ ล้างแป้งออกจากผ้า เพราะแป้งพวกนี้เวลามันอยู่ในกางเกงยีนนานๆเข้าเนี่ยพอมันผสมกับเหงื่อหรืออะไรพวกนี้
อืม ครับ
มันจะทำให้พวกนี้มันอาจจะกลายเป็นกรดได้แล้วมันอาจจะทำให้กางเกงของคุณเนี่ยเสื่อมอายุ
เสื่อมสภาพอืมอืมนี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะฮะนอกจากจะแช่ให้หดแล้วยังต้องแช่เพื่อเอาแจ๊บเอาแป้งออกด้วยอืม
ใช่ ใช่ครับหลักๆเลยคือการแช่เพื่อล้างแป้งออก
ครับ
แต่ว่าเขาก็บอกแล้วว่า shrink to fit ก็คือหด
อืมอืม
นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่เราจะมาทดลองเลยก็คือ
อืม
PWH สี่ ดี ซี นะฮะก็คือ
อืม
Warehouse ตัวทำกับงาน Denim Carnival ผ้าตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ออนซ์ใช่ไหมฮะแต่ว่าทรงเนี่ย
ใช่ครับ
เราใช้ทรงของ b a l d u c Digger Ivy Slim หนึ่งเก้าหกหก
อืมครับ
มันจะค่อนข้าง slim
เล็กหน่อย
แต่ว่าเราไม่ได้ไปดัดแปลงให้มันเล็กอะไรขนาดนั้นนะครับคือมันเป็นทรงของทางแบรนด์อยู่แล้ว
อืมอืม ครับ อืม
ส่วนด้ายเนี่ยทางแบรนด์บอกว่าใช้ด้ายเบอร์หกคูณหก
อืม
คือเลขเนี่ยยิ่งไล่ลงเนี่ยด้ายมันจะยิ่งเบอร์เล็ก
ครับ
หกคูณหกคูณหกนี่ก็คือเป็นตามต้นตำรับของยีน
อ๋อ อืม
แบรนด์ดังสมัยก่อนนะครับตัวนี้เป็น
ครับ
Indigo Pure นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ด้ายข้างหลังเนี่ยเราก็ใช้สีเขียวนะฮะ
อืม
ปักลงมาแล้วตรงนี้เป็นสีเหลืองเพื่อให้ดูเป็นแบรนด์ฮะ Warehouse W ตัวเนี้ย
ครับ
ของแบรนด์เนี้ย ถ้าวัดก่อนใส่เนี่ยมันจะโอเวอร์ค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าจากที่คุยกับทางดีไซเนอร์มาเขาบอกว่ากางเกงยี่ห้อของเขาเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณซักนะครับ
อืม
ซัก
เน้นมาซัก
มันจะหดเท่ากับ
เอวป้ายเลยอืม
เอวป้ายเลยครับ วันนี้เราลองมาดูกันดีกว่า
ครับ
เรามาลองกันดูคร่าวๆสักห้าวิธี
อือหือห้าวิธีเลยนะฮะ
ครับผม วิธีการแรกก็คือผมจะลองแช่น้ำก๊อกธรรมดาดู
อ่าฮะ
วิธีการที่สองผมจะแช่น้ำอุ่น
ครับ อืม
โดยที่ไม่เปลี่ยนน้ำ วิธีการที่สามก็คือผมจะแช่น้ำอุ่นและเปลี่ยนน้ำ วิธีการที่สี่
อือฮึ
นะครับก็คือเราจะแช่น้ำอุ่นแล้วเราขยี้ ส่วนวิธีการสุดท้ายเนี่ยผมจะโยนเข้าเครื่องแล้วปั่นเลย
โอเค
เราจะได้มารู้กันเลยครับว่าวิธีการไหนเนี่ยมันหดเยอะหรือว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ครับ อืม
เราลองไปดูกันเลยดีกว่าครับ
โอเค
เอาละครับก็
ครับ
ตอนนี้เราก็มาดูผลกันเลยนะครับก็คือลองตากเสร็จแล้วก็เรียงเลยครับตัวแรกนี่ก็คือน้ำเย็นน้ำปกติ
ได้ น้ำเย็นอ่า
ตัวที่สองก็คือ น้ำอุ่น
อืม
แต่ว่าเราไม่เปลี่ยนน้ำ ตัวนี้ก็คือน้ำอุ่น
ครับ
เปลี่ยนน้ำ ยี่สิบนาทีเปลี่ยนน้ำทีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตัวนี้น้ำอุ่นและขยี้แต่ว่าไม่ได้ปล่อยแช่เลยนะฮะขยี้เสร็จแล้วผมทิ้งไว้ประมาณสิบนาที
อืม ครับ อืม
แล้วตัวสุดท้ายฮะก็คือซักเครื่อง นี่นะครับนี่ก็คือ size chart นั่นเองที่เราวัดมาแล้ว
ครับ อืม
จะเห็นได้ว่าแช่น้ำเย็น
อืม
แช่น้ำอุ่น
ครับ
แช่น้ำอุ่นเปลี่ยนน้ำ
อืม
สามตัวเนี้ย แทบไม่ต่างเลยครับ
มี อ๋อครับ
โอเคมันอาจจะต่างตัวที่ว่าตัวแช่น้ำเย็นเนี่ยมันจะหดน้อยสุด
อ่า
แต่ว่าไอ้น้ำอุ่นเปลี่ยนน้ำกับน้ำอุ่นไม่เปลี่ยนน้ำเนี่ยเราก็พิสูจน์มาแล้วว่า
ค่อนข้าง
มันแทบจะไม่ต่างกันเลย
อื ม
ฉะนั้นคุณไม่ต้องเปลี่ยนน้ำก็ได้มันเปลืองครับ
ครับ
ไอ้น้ำอุ่นขยี้กับเครื่องซักผ้าเนี่ย
ครับ
มันออกมาพอกันเลยครับ
อืม
ถ้า ขยันหน่อยผมก็แนะนำเอาน้ำอุ่นและขยี้แต่ถ้าขี้เกียจ
อ่า อืม ขี้เกียจก็เครื่องไป
ซักเครื่อง ครับ